กาชาดมอบถุงยังชีพช่วยบรรเทาความเดือดร้อนผู้ยากไร้ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีวันที่ 26 เมษายน 2567 นางนภัสสร สุวรรณประทีปนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรีมอบหมายให้นางพชรพรรณ มาตรศรีที่ปรึกษาเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรีนำเหล่ากาชาดรวมกับคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภออู่ทองลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจพร้อมถุงยังชีพไปมอบให้ประชาชนผู้ยากไร้และผู้สูงอายุตำบลจระเข้สามพันอำเภออู่ทอง นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากมาสีกรุ๊ปนำข้าวสารมาร่วมมอบให้ผู้ยากไร้ผู้สูงอายุเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน และลดค่าใช้จ่ายให้ผู้ยากไร้อีกด้วย นางพชรพรรณ มาตรศรีที่ปรึกษาเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรีกล่าวว่านางนภัสสร สุวรรณประทีปนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรีมีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนผู้สูงอายุและผู้ยากไร้เนื่องจากขณะนี้เป็นช่วงฤดูแล้งประกอบกับเกิดสภาวะอากาศร้อนจัดทำให้การทำมาหากินของพี่น้องประชาชนเป็นไปด้วยความลำบาก โดยเฉพาะผู้ยากไร้ที่หาเช้ากินค่ำผู้สูงอายุที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ดังนั้นตนจึงได้รับมอบหมายให้นำคณะเหล่ากาชาดและคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภออู่ทองลงพื้นที่นำถุงยังชีพมามอบให้พร้อมกันนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากบริษัทในเครือมาสีกรุ๊ปนำข้าวสารมาร่วมมอบให้เพื่อเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและช่วยลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวของพี่น้องประชาชนอีกด้วย ภัทรพล พรหมภักดิ์สุพรรณบุรีภาพข่าว